สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณน้ำทิพย์
ตอนนี้เราอยู่กันที่ริมโขงนะคะ ของจังหวัดนครพนม เราจะมาดูการทำเรือไฟนะคะ ซึ่งจะขึ้นจัดขึ้นในวันที่ 1 ถึงวันที่ 11 ตุลาคมค่ะ
พศ 2565 นี้นะคะทุกคน
ใน
โดยไหลเรือไฟเนี่ยก็
นี่เอาร่มนี่หาไม้ร่ม
จะมีอยู่ทั้งหมด 12 ลำด้วยกันค่ะทุกคน
ของแต่ละอำเภอนะคะ ก็จะมีทั้ง 12 อำเภอก็จะมี 12 ลำค่ะ แล้วก็จะไปดูนะคะ วิธีการทำตอนนี้เขากำลังทำเรือไฟกันอยู่นะคะไปเลยค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงกันอยู่นะทุกคน
กำลังทำโครงนะคะ
โครง
อีกอาทิตย์หน้าเราก็จะมาวางรูปแบบว่าเขาจะทำ
เราอะไรเขา
เรือเออเขาก็จะมาวางรูปแบบว่าจะทำเรือไฟแบบรูปแบบไหน ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นของเรือไฟของอำเภอท่าอุเทนนะคะ ซึ่งครองแชมป์ทุกปีเลยค่ะ
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นแบบเอ่อของปีนี้
เรือไฟของ
ได้
ไม่สวยค่ะ อันนี้สวยกว่า อันนี้อันนี้เป็นของอำเภอไหนคะ
ได้รูป อันนี้ก็จะเป็นของอำเภอ อ่าเรณูนครค่ะ
คุณเดาใช่ไหมคะ
ไม่ได้เดาค่ะ ไปสอบถามมาแล้วค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าประชาชน เขาจะไปพูด ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาลงพื้นที่ในรายวิชาปรัชญาการศึกษานะคะ ก็คือเราเนี่ยจะมาถามถึงว่าความเป็นมาความเชื่อในการทำไหลเรือไฟเนี่ยมาได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณลุงก็จะให้ความรู้กับเรานะคะทุกคนเดี๋ยวเป็นเราไปชมกัน
ตัวที่มันใช้ได้ตัวที่ใช้ไม่ได้อืมก็เยอะ
คือไหลไหลเสร็จแล้วก็คือต้องเอาไปออกทั้งหมดเลย
ไม้ไผ่ รื้อทิ้งต้องรื้อทิ้งอะต้องรื้อทิ้งเออ
หรือทิ้ง โอ้
ไม้ไผ่ก็เยอะใช้พวกไม้ประมาณสองสามพันลำเนี่ยแต่ละลำเรือนี่สร้าง
อืม
ไม้ไผ่นี่ซื้อเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
ไม้ไผ่แห่
ระดมแต่ละหมู่บ้านปะคะ
แต่ละหมู่บ้านเขาช่วยมาหมู่บ้านละสักหมู่บ้านละสิบลำอย่างเงี้ย
อ๋อ
วันไหลนี่ก็คือนรขเขาจะดึงดึงเราออกไปตรงกลางเลยล่ะ แล้วก็เราใช้เรือหางบังคับ
อืม
เรือหางประมาณสิบลำ
อ๋อโอ้หนูนึกว่าแค่ลำเดียวนะคะนั่นน่ะ
โอ้ยลำเดียวจะเอาไหว คุณไปอยู่
โอ้โห สิบลำ เพราะว่ามันมืดค่ะ
อ่า
จะพวกหนูก็อาจจะมองไม่เห็น
ก็ ก็ข้างละห้าลำ ใช้เรือหางบังคับ
ป้าดึงออกไปเนาะเออใช่อยู่
พอไปถึงจุดหมายแล้วก็ดันเข้าฝั่ง ดันเข้าฝั่งมัดไว้เพื่อจะทำการรื้อต่อไป
อืม
อืม อืม
มีเขาจะเขาจะคอยเติมน้ำมันใช่ไหมคะ
คอยที่เอ่อหยุด
ใช่ ไม่คอยจุดเวลามันดับไงมันดับตรงไหนก็จุด คือเวลาจุดเราจะแบ่งหน้าที่กัน
เป็นเป็น
อ่า ใครอยู่จุดนี้ตำแหน่งใครตำแหน่งมันไง แล้วก็มีคนเดินข้างบนเดินตามเวลาไหล
อ่า
แล้วไฟดับแล้วเขาจะวอบอกกันไง ดับจุดไหนเราก็ต้องรีบแก้ไข ไม่งั้นไฟมันดับมันก็ไม่สวย อืม ใช้เวลาสร้างก็เป็นเดือน หลายชั่วโมงเดียวรื้อทิ้ง
แต่ความสวยงามนี่อยู่เป็นปีได้เลยนะคะ คือเขาพูด
มีประกวดด้วยใช่ไหม
ใช่
ถึง
คะ
ก็ประกวดไง ก็ถึงบอกว่าชนะเลิศได้หกหมื่นไงลงทุนสร้างเป็นเจ็ดแสนไง
ชนะเลิศหกโมง
อืม
มีมีแค่รางวัลความสวยงามอย่างเดียวเหรอคะ
ผมคิดด้วยมีผมคิดสองมีสองประเภทอืม
อ๋อความคิดสร้างสรรค์
ชนะเลิศหกหมื่นรองชนะเลิศห้าหมื่นสี่หมื่นลงมาตามลำดับ
อ๋อ
มีรางวัลชมเชยไหมคะ
ชมเชยลำละสองหมื่น
อ๋อ
ลำละหมื่นผมให้ลำละหมื่น
อยู่อยู่ทางนู้นก็มีอีกใช่ไหมคะ
ใช่ก็มีตรงนี้สิบสองอำเภอก็สิบสองลำอืม
ใครพูดแปดอำเภอ ใครพูดแปดอำเภอ
สิบสิบสอง
สิบสอง
อืม สิบสองสิบสามกับเทศบาล
เทศบาลของ
อ๋อเทศบาลด้วย
เทศบาลเขาเขา ไม่ของเขาเขาไม่ได้ทำเทศบาลนี้เขารับผิดชอบในด้านแข่งเรือไง
อ๋อ โอ้มีการมีการแข่งเรือด้วยเหรอคะ
อืม มีแข่งเรือ
แข่งเรือยาวใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ แข่งเรือนี่น่าจะอยู่วันที่สองมั้งที่เลยนู่นเขาจะแข่งตรงหน้าวัดมหาธาตุข้างล่าง
อ๋อค่ะ
ตรงไอ้เลยลานพญานาคลงไปนะจุดปล่อยน่าจะอยู่แถวหน้าอินโดจีน
นี่นะคุณนี่นะทุกคนข้างหลังเราก็จะเป็นแบบว่าเขาก็กำลังจะทำตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงกันอยู่นะ นี่ดู ใช้เวลาทำนี่เป็นเดือนๆเลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่แบบไหลแค่แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆที่สอบถามกันต่อนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างได้ความรู้มากน้อยแค่ไหนนะคะถามนะคะ ว่าคุณนั้นได้ความรู้อะไรไหมคะ เมื่อกี้นี้ไปสอบถามมา
นี่ยังไม่ถามเลยค่ะ นี่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เพิ่งมาจากไหนเหรอคะคุณนั้นคะ
เพิ่งมาจากบ้านเนินค่ะบ้านเนินสะอาดบ้านพักของเรานะหอพักของเรา
เมื่อคืนนี้ได้ยินว่าไปดูแอนอรดีเหรอคะ
นี่ไม่ได้ไปค่ะ
พูดจุดเด่นของบ้านเนินสะอาดหน่อย
พูดจุดเด่นหน่อยค่ะ
ไฟดับค่ะ
ไปแล้วก็อะไรอีกคะอีกหนึ่งค่ะ
ไฟดับน้ำไม่มา
น้ำไม่มาเหม็นเวอร์
ถนนถนนอะไร
ถนนถนนลุกลังมาก
ไฟดับน้ำเดิน
ใครใครที่เห็นวิดีโออัน YouTube นี้บอกแจ้ง
ช่วยส่งต่อถึงผู้ว่านายกเอ่อ
โอ้โห
องค์การที่เกี่ยวข้องกับ
อ่า
กรมโยธานครพนมนะครับว่า อย่าปรับปรุงแต่ในเมืองค่ะ
อ่า
ชนบทก็ต้องปรับปรุงด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นทางที่มหาลัยเที่ยวบ่อยที่สุดแต่สอบถามแล้วค่ะเอากระบอกความเป็นมายังไงคะของ เขามาสร้างเรือไฟก็ว่ามันเป็นประเพณีความดี
คุณเฟิร์นไปดูมาแล้วสอบถามมาแล้วได้อะไรบ้างคะ
คือได้ความเชื่อว่าการที่เขาทำเรือไฟนะคะ เป็นการเอ่อถ้าในสมัยพุทธกาลนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการถวายเอ่อเขาเรียกว่าพระพุทธบาทนะคะ
อ๋อ
ใช่ พระพุทธบาทแล้วในงานไหลเรือไฟของทุกปีนะคะก็จะมีกระทงสายนะคะ ที่ลอยไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋ออ๋อที่เราเห็นอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม คุณเฟิร์นไปดูดูของอำเภอไหนมาเหรอคะ
อ๋อต้องถามคุณไพอนันต์ค่ะ คุณคุณไพอนันต์ไปหาอำเภอไหนมาคะเมื่อกี้
เพิ่งตอบไปเมื่อกี้นี้
อันนี้คณะอุเทนค่ะ
อันนี้ก็มาเพิ่งมาถึงนะคะ อันนี้เขาของอำเภอท่าอุเทนของอำเภอบ้านเกิดดิฉันเองค่ะ
อ่า
ใช่
ได้ยินข่าวว่าปีที่แล้วได้ที่หนึ่งด้วย
โอ้แน่นอนค่ะท่าอุเทนเขา number one ค่ะ
ค่ะ
ท่าอุเทนยืนหนึ่งค่ะ
อืม
เหมือนฝนจะตกเลยนะ
คือคือแบบ
ทำไมดำจะเลยอะไรนะคะไม่ได้หรอ
ก็คือตอนนี้ก็คือกำลังเดินสำรวจอยู่นะคะว่า
ไปซะ
เอ่อแต่ละอำเภอเนี่ยมีความเป็นมากันยังไงนะคะ มันจะมีความแตกต่างกันไหมเข้าโครงจะเป็นยังไงนะคะ คุณยุ้ยได้อะไรหรือเปล่าคะ ไม่ได้อะไรเลย อันนี้ก็กินอย่างเดียว
ได้ค่ะหนูได้ความรู้หนูรู้แค่ว่ามันเป็นประเพณีประเพณีที่สืบต่อกันมา
อ๋อเป็นแบบ
จะแตกต่างกับอยู่อาบ้านอากาศนะคะ บ้านอากาศจะมีคนใส่เกงในขึ้นไปบนเรือไฟด้วย
ไปเต้นค่ะจะไปยอมยอมยอมเรือไฟ
เขาเขาจะโยมโยมเรือไฟ
อันนั้นเขาเรียกว่าเรือไฟใช่ไหมคะ
นั่นเลยคือนั่นเรือ
ใช่ค่ะเรือไฟแต่ว่าไอ้ไอ้นั่นจะเป็นการบูชาผีค่ะ
เอออ่ะ เดี๋ยว อ๋อบูชาผียังไงคะคุณแตงโม
แต่อันนี้จะเพื่อความเพื่อความสวยงาม
สวยงาม
อ๋อ แต่นี่ก็คือแบบสวยมากทุกคน
คุณไม่เดินไปดูตรงนู้นเหรอ
อยากให้ทุกคนมาดู
บ่ไปค้าน
อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนอะมาดูมาก ๆ เลยนะคะ ใครว่างก็อย่าลืมมานะคะวันที่หนึ่ง
คือเราต้องไปซ้อมนั่นอีกเหรอกูทำไมขี้เกียจจัง
ถึงสิบเอ็ดตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะ
ครับผมอยากได้ความรู้อะไรครับ
เอ่อ ไม่ทราบว่าไหลเรือไฟนี่จัดขึ้นเพราะอะไรคะ
เอ่อเพื่อเป็นการ
อ่า
สิบแปด
อะไรคือสิบแปด
เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธศาสนาครับ
ศาสนา
อ่า
เพื่อ
พญาพญานาคประมาณนี้นะ
อ่า
แล้วก็คือตอบแทนแม่น้ำ
โอเคแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงครับ ไม่ใช่นะแม่น้ำคงคานะครับแม่น้ำคงคาอยู่อินเดีย
<laughs>
ก็คือ
อ่า
การ
อันนี้ก็
หมายถึงตะเกียงที่เขาทำเขาทำมาจากอะไร
ทำจากอ่ากระป๋องกาแฟ
อ่า
เออกระป๋องกาแฟเราจะมี อ่า ส่วนผสมคือจะมีน้ำมันก๊าซแล้วก็ดีเซล
น้ำมันก๊าซแล้วก็
อ่า
ผสมอ่ะมัน
ผสม
ผสมมันจะมีฝ้ายเนาะฝ้ายยัดเข้าไปอีกแล้วก็แท่ง
ฝ้ายและสำลีแล้วก็บางทีก็ใช้เป็นส
เออจะมี แท่ง
เป็นแท่งเหล็กอะไรนี่แหละ
เออแท่งเล็กเป็นแบบ
ก็คือ แต่ถ้าผสมไม่ดีไฟเปลวไฟมันจะไม่สวย
ไฟจะไม่ดีไง
อ๋
หลักๆแล้ว
เขาบอกว่า
อ
พื้นฐานคือต้องสองหมื่นดวงกับสองหมื่นกระป๋องอ่ะติดอยู่
อืม
ที่ผมไปถามมาเมื่อกี้ของเทศบาลเมืองเมืองนครพนมก็คือใช้ประมาณสองหมื่นกว่าดวง
สองหมื่น เออ รวมนม สองหมื่น แล้วก็ไม้ไผ่จะประมาณจำนวนหกพันกว่า
เขาซื้อกันที่ไหนคะกระป๋องกาแฟนี่
ก็คือไม่ไม่ใช่การซื้อนะครับ
ไม่ใช่ครับ จะเป็นการขอร่วมบริจาค
ขอร่วมบริจาค
ความ
อ๋
ก็คือ
สมัครใจ
คนนครพนมเขาก็คือแค่ประกาศว่า
อ
ขอความร่วมมือจากเขาเขาก็ทุกคนก็เอามาช่วยบริจาคช่วยกัน เช่นไม้ไผ่
อ๋อ
ไม้ไผ่ก็ที่
ก็ไม่ได้ซื้อก็คือ แต่ละหมู่บ้านหรือแต่ละอำเภอก็ตัดมาบริจาค
ช่วยกัน
อืม
แล้วก็หลักๆแล้วมันก็จะอยู่ที่สิบแปด
สิบแปดคือ
มันเป็นแรงงานของสิบแปด
แรงงานคนสิบแปดเออแล้วคุณอยากรู้อะไรอีกไหมครับ
เอออยากรู้ว่าแต่ละลำนี่ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะ
เขาว่า
คิดว่า
เป็นล้านครับ
ล้านกว่า
ล้านเลยเหรอคะ
ล้านกว่า
ครับ เช่นเรือ
ล้านเลย
เรือของนครพนมที่ผมไปถามมาเมื่อกี้ก็ว่าเงินรางวัลหนึ่งแสน
อ่า
หนึ่งแสนบาท
แต่ก็ทำเรือ
เอ้าทำไมของท่าอุเทนบอกว่าเงินรางวัลแค่หกหมื่น
แต่
เขาอาจจะ
ถามผมไปถามประหลัดมาเมื่อกี้
โอเคค่ะโอเคค่ะโอเค
ครับ ประหลัดครับ
แสดงว่าผมอายัดไปแล้วสี่หมื่นนะ
เออ
หายไปไหนสี่หมื่นครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเขาบอกว่าหกหมื่น
ก็คือ คืออ่านข้อมูลอ่านไม่ตรงกันก็เลยมาแชร์กันประมาณนี้ก็คือตามที่ว่าผมไปฟังประหลัดมาก็คือ
อ่า อ๋อโอเคค่ะ
ก็ว่าเงินรางวัลประมาณหนึ่งแสนแต่ประหลัดว่าที่เรือเขาทำไปก็คือหมดไปเป็นล้านแล้วครับ ถ้าถ้าถ้าเสร็จหมด
อ๋อ
จะได้รางวัลมาแค่แสน
ก็คือ ก็แค่
อืม
ประหลัดเขาประกาศว่าอยากให้เชิญชวนคนขึ้นมาขึ้นไหลเรือขึ้นเรือไฟที่เขาสร้าง ทุกคนก็อยากมากันแล้ว
อืม
แต่แค่
มันจะเป็นยังไงว่าเอกลักษณ์ของอ่าจังหวัดเราเราพร้อม ปกติ
อืม
แมน
แล้วพี่เขาบอกว่าไปใช้ไฟก็ได้ แต่ว่าไม่ทำจะเอาแบบแบบแบบโบราณนะ
เป็นที่
ก็
แบบ
เออ
คือยึด
สร้างเอาเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด
ยังยึดความคงเดิมไว้นะครับเพื่อความสวยงามเนี่ย
เออ ต้องเดิมไว้เออ ที่
กระทงอะไรนะกระทงสาย
อ่ามันจะมีกระทงสายกระทงทำจาก
ไม่ได้ทำจาก
ที่ว่าเป็นนั่น
แต่
ใช่ครับ
ไหลไหลไหล
ที่เราปล่อยออกมาก่อนนะ
เขาทำมาจากกะลา
เออ อ๋อ
เออกระลาแล้วมีอย่าง
มีน้ำมันแก๊สอะไร
เออเหมือนเดิม
ต่างๆเหมือนเดิม
เพื่อปล่อย ปล่อยมาหลายหลายพัน
ก็คือไม่ไม่ใช้วัสดุที่
พันถ้วยพัน
ย่อยสลายไม่ได้ก็คือใช้วัสดุจากธรรมชาติครับ
อ่าแล้วกระป๋องกาแฟก็คือเก็บไปทิ้งอยู่แล้วเนาะ
ประมาณนี้ สามารถเก็บได้
ก็คือเขาว่า
จะมีผู้รับเหมาเลยเนาะเสร็จแล้วเออใครอยากได้ก็มาลื้อเอาเลย
ใช่ก็คือ เมื่อเมื่อจุดเสร็จ มันจะมีไปถึง
อ่าท้ายเมืองอะเออแถว
โรงแรม
อืม
โรงแรมแต่โรงแรมแถวท้ายเมือง
ผ่านไปหนึ่งวันเขาค่อยจะมารื้อ
มาลื้อออกมาม้างออก
อ๋อ
ไผอยากได้อันคือไผอยากได้ใหม่ก็มาเอาบ่ห่วงมามาเอาอะนะ
เออ เอามาม้างเอา แล้วจะมีคนคอยจุดไฟนะประมาณเจ็ดสิบคนขึ้นไป
ใน
อ๋อ
คอยที่
หนึ่ง
ภายในลำใช่ไหม
ภายในลำอ่า
ใช่ ของของเรือนครพนมก็คือหนึ่งคนรับผิดชอบสามช่อง เห็นไหมช่องแบบนี้นะ
ตามช่องช่องเออเหมือนเดิมงาน
อ่า
บางลำก็มีลูกลูกเล่นนะคือเพื่อนบอกว่าแบบลูกเล่นแบบแบบพระเจ้าอยู่หัวแบบโบกมือเออ
ผู้ อ๋อมือโบกมือ
ก็คือ
มือแบบแบบนี้
อ๋อ
เรือไหนมันล่ำหน่อยก็
เออ
เขาเด่นไปว่าความคิดสร้างสรรค์มันมีสองรางวัลแม่นบ่ล่ะ
ทางสารมากกว่า
อ่าใช่สวยงามกว่าสร้างสรรค์เนาะ
โอ้แสดงว่ารางวัลที่สองไงอันหกหมื่นนะ
อืม
รางวัลหนึ่ง
อ๋อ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 
เออ
อ๋อโอเคโอเคผมมันมีจริง
ก็คือยามเขาจุดแล้วนี่ก็
อุ้ย
เขาสิหมางลงมาแต่เพราะว่าแต่ละอย่างมันในเรือน่ะมันมีทั้งโครงเหล็กแล้วก็ทั้งมันสามารถขายได้
นี่ ตั้งตัว ตัวใครได้ที่
เอ่อท่านปลัดเพิ่นบอกว่า เก็บออกมาขายแล้วก็ เอามาเอาเงินนี่มาจ่ายให้
แม่น
คนงานพอได้มีค่าน้ำมันรถเมื่อนะเพราะว่า
อืม
อันนี้ก็จ้างมาบางคนก็บ่ได้จ้าง
มาด้วยใจใช่ไหม
มาด้วยใจ ก็คือเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากขึ้นเรือแบบนี้
แล้ว อ๋อ ใช่ใช่กูก็อยากขึ้นเหมือนกัน
ก็คือเรืออันของนครพนมน่ะใช้เรือหางยาวยังวะ
ทางยาว
ข้างหลังจากจากลำวะ
ข้างหลังห้าข้างหน้าห้า
เป็นสิบลำตามมาอยู่เหมือนกัน
สิบลำ แต่
เออแต่เรือมันเป็นเรือของไทยของทหาร
เออ
แต่เวลาดึงออกก็สิใส่เรือพวกอันเรือนรคบอกว่า
ทหารเหรอ เออใช่ใช่ใช่
เรือเรือทหาร
เรือลำใหญ่
เออลากเขามาก่อน
ต้องดึงออกเพราะว่าแม่น้ำโขงมันน้ำมันแรง
ลมมาแรงเขาพยายาม
อืม อำอำเภอศรีสงครามแล้วคะทำไปถึงไหนแล้วคะศรีสงคราม
ยัง
โอ้ยังยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยครับ
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้ไปของบ้านตัวเองครับเพราะว่ารอดูเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะ
อ่าสบายทีเดียว
อืมรอทีเดียวไงรอลุ้น สินค้าอาจจะตัวก่อนอาจจะแบบอ่าคนทำอาจจะบุกอยู่ตัวนี้
อ่า
ก็คือแต่ว่า ตะเกียงนี่บ่ได้แบบว่าจุดแล้วก็ออกเลยเลย
อืม ต้อง
ต้องจุด
ต้องรอให้เปลวไฟมันมีลูกเล่นมีสี
รอ มันเสมเออมันเสมอกันก่อนแล้วค่อยไปได้
อ๋อ
ปกติสมัยก่อนนี่มันทำด้วยอ่าเอ็มคนเอ็มร้อยนะสมัยก่อน
ก็คือ แมน
อืมเออใช่ใช่ใช่ปีก่อนๆนะเคยแบบว่าทำแบบ
มันเคยมีเหตุเออมันเคยมีเหตุอันขวดเอ็มร้อยระเบิด
มันมันระเบิดเพราะว่า
นี้
เออระเบิดมันอย่าง
มันร้อน
เออ
มันร้อนเขาก็เลยเปลี่ยน
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกระป๋องกาแฟ
แม่นสุด
มันจะไม่อันนั้นเหรอ มันโดนความร้อนกระป๋องเฟรมมันจะไม่หย่นลงมาเหรอ
มันก็อยู่ได้แค่แต่เธอเพิ่นบอกสี่ชั่วโมงอยู่แค่นั้น
สี่ชั่วโมง
อ๋อ
ไฟอยู่ได้สี่สี่ชั่วโมง
ใช้ได้แค่ครั้งเดียว
เป็นการผสมแล้วก็วัดกันมาแล้วแต่ในแต่ละปี
อ๋อ
เป็นสูตรต้องมีสูตรของเขาเลย
โอเค ฝากฝากเชิญชวนหน่อยค่ะว่าวันที่เท่าไหร่บ้างคะที่มา
ผมไม่ใช่คนนคร
เร็วเร็วนี้ครับเร็วนี้
อ่าเร็วๆดิ
เร็วนี้ครับผม
ประมาณเดือนหน้าครับ วันที่หนึ่งถึงสิบตุลาครับ พวกผมมาไม่ได้ติดสอบ
เออโอเค โอเคค่ะ ทุกคนทุกคนก็คงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะลงคลิปไปดูไหลเรือไฟกันแบบวันจริงกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ เราติดตามกันด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ